สวัสดีค่ะพี่น้อง
กินแล้วแม่อุ้ย
มาพ้อกับสาวอุ๋ยอีกแล้วเนาะ มื้อนี้พามาดินเนอร์ ดินเนอร์ ดินเนอร์กลางทุ่งนาค่ะ ดูหน้ามึงดู ปิ้งปลาตำบักหุ่งพี่น้อง คุณน่ะ ปิ้งปลาค่อใหญ่กับตำบักหุ่ง ผักจุกๆ ไปเลยค่ะพี่น้อง
คุณน่ะ
คุณน่ะ
ม่วนเอารวมม่วนรวมมัน
ผักกะซ่าหนึ่งพี่น้อง
อันนี้เผ็ดเด้อ
เบิ่งปลาค่อใหญ่เนี่ยค่ะพี่น้อง คุณน่ะ เบิ่งปลาค่อใหญ่เนี่ยค่ะ คุณน่ะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
น้ำจิ้มแบ่งอยู่บ่น้ำจิ้ม
ไปแล้วก็เจ้าจะเข้ม
มาค่ะ มากินปิ้งปลานำกันค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ คุณนะ
เอานี่
ลมพัดวีวี ลมพัดวีวี
แม่กินบ่ แม่กินบ่
ขาดบ่ได้เลยค่ะ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้คืออัน
ยังมาเผ็ดแท้
อันน้ำเก๊กฮวยค่ะ ขาดบ่ได้
แม่จะกินบ่
เออ เดี๋ยวได้กินอยู่ ได้กินอยู่
แซ่บคักค่ะพี่น้อง
ได้กินอยู่
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเผ็ดๆ นะพี่น้อง
อันนี้บ่เผ็ด แต่ว่ากับอาอุ้ยนี่ต้องแดงจึ้ง
อย่าลืมกดแล กดแชร์ กดติดตาม <laughs> กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้สาวอุ๋ยในเด้อค่ะ ก็มีไอ้ติดๆ ขัดๆ แน่เนาะ เพราะว่ากะหัวกะเฮ็ด นี่คลิปที่ 2 เองเนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามสาวอุ๋ยในเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ว่า